ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ
시작하는 하루 당신 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนกับความรู้สึกที่มีต่อคุณมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึก รู้สึกรัก รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ คุณคือคนที่เข้า คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่เขานะคะ แล้วณตอนนี้คือเขามีความตั้งใจว่าเขาอยากที่จะสร้างชีวิตอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากให้ความรักในครั้งนี้มัน มันมีความมั่นคงนะคะ เขาคิดถึงขั้นที่อยากที่จะแต่งงานกับคุณได้เลยนะคะ ณ ตอนนี้ เขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เหมือนกับบางครั้งนะคะ ตัวเขาอาจจะยังมีความลังเลใจกับสถานการณ์ชีวิตของเขาหลายอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ แต่ตัวเขาก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเขาได้นะคะ แล้วเพราะเขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่เขา คุณทำให้เขากลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมามีพลังงานดี มีพลังงานที่ดี มีพลังงานบวกในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ อ่าชอบที่จะ เหมือนกับมีมีความลับอะไรหลายอย่างที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่าให้คุณฟังนะคะ แต่ตัวของเขาณตอนนี้คือเขาเปิดใจมากขึ้น เขาชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเขา รู้สึกเหมือนกับเหมือนเหมือนกับเขารักคุณมากขึ้น รู้สึกดีกับคุณมากขึ้น แล้วณตอนนี้คือเขาคาดหวังว่าเขาอยากที่จะกลับมาสร้างความสุขให้แก่คุณ กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากที่จะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณและเขา มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะทำให้ความรักในครั้งนี้มันพัฒนาเติบโต แล้วก็มีความสุขร่วมกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูไพ่ Oracle ดูนะคะว่าความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรนะคะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะว่าณตอนนี้คือเขารู้สึกรักคุณมีความสุขที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ